คนวันศุกร์ จับได้ใบแรกคือตนุ ดังนั้น พอตนุออกมาจึงเป็นเลขสี่ทันทีถูกไหม มาพร้อมกับภพขนานคือตนุปุตตะหมายความว่าคนวันศุกร์จับได้ตนุและปุตตะจ้ะ ปุตตะคือภพโชคนะคือเรื่องดีก่อนนะแต่ไพ่ใบแดงใบพื้นหลังเนี่ยถ้าเป็นสีแดงมันแจ้งเตือนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขอสัมผัส ตัวใบที่สองคือวินาศะ วินาศะแปลว่าความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากสว่าง มามืดลงเนาะ และหรือเปลี่ยนจากมืด มองไม่เห็นทางเนี่ยไปสว่างเห็นไหมซึ่งในไพ่นี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการได้แสงสว่างเนาะเห็นไหมการจุดเทียนก็คือได้แสงสว่างนะครับ วินาศะในวันนั้นตรงกับเลขหนึ่งหนึ่งมันเป็นเลขสิบเอ็ดเนาะก็คือเป็นเลขหนึ่งแหละ เป็นภพเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร นะครับและตัวนี้เป็นอลิ เป็นไพ่คุณภาพเออไพ่คุณภาพเนาะที่มาบ่งบอกมาเล่าเรื่อง ไพ่สองใบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต สัมผัส เครียด เครียด คนศุกร์ระวังเป็นปวดหัว เป็นโรคนอนไม่หลับ ไม่ใช่โรคนอนไม่หลับไม่ใช่โรคนะมันหลับเป็นอาการที่คุณสะสั่งสมความเครียดความกังวลมาเยอะ รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเนาะอาการก็คือว่านอนไม่หลับดิ้นไปดิ้นมา ขับรถเลยเลยที่ทำงานหน้ารถเมล์เลยป้ายเขาอย่างนั้นเนี่ยเรียกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เออเหมือนคุณกำลังมองหาหนทางทางออกอยู่เนาะ balance อยู่จะซ้ายจะขวาจะหมุนอะไรมาดีว่า หมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้ว <coughs> จะจากไหนมาดีเห็นไหมเรียกว่าชักหน้าชักหลัง พยายามจะหาทางแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์อยู่ คนศุกร์ใครที่เป็นแบบนี้บ้างนะครับเออตัวนี้เห็นไหม ใส่แว่นตาเลยนะ แล้วคิดจน ปูดเลยคิดอะไรคิดถึงเรื่องนี้กังวลถึงเรื่องนี้จนหัวปูดเลยเรียกเป็นคนมันเป็นเรื่องของพลังงานที่ เรามีความคิด วนอยู่ในความคิด นั้นน่ะและเป็นหลุมดำแล้วคุณออกไม่ได้ เออทำให้ไพ่มันแจ้งเตือนมาว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเออยังไงให้ให้รีแลกซ์นิดนึงให้รู้ตัว แล้วก็รีแลกซ์นิดนึงนะครับ ปัญหาบางอย่าง นี่เขาสื่อมานะ ปัญหาบางอย่าง ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้แต่มันยังไม่ถึงเวลา ที่จะต้องแก้ เออ มันหมายความว่ามันเป็นเงื่อนเวลานี้ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานการณ์เนาะเออบางอย่างจะต้องรอ นะครับเออดังนั้นให้คลายความกังวลลง แล้วเดี๋ยวคนวันศุกร์จะมีโชคลาภครับ เป็นเรื่องของความหวังที่คุณนี่แหละที่คุณมืดมนไปแล้ว มองไม่เห็นทางเลยหมอ เห็นไหมมันเป็นจุดไฟ ถึงแม้จะไม่ได้เยอะเนาะไม่ได้สว่างเหมือนหลอดนีออนเหมือนหลอดไฟเหมือนพระอาทิตย์แต่อย่างน้อยหนทางเนี้ยมันเป็นยังเป็นความหวังทางรอดหรือการไปต่อได้อ่ะ confirm เลยอันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์ โดยทั่วไปของคนวันศุกร์นะครับณปัจจุบันแบบนี้นะครับ ฟังนะ คนวันศุกร์ นอนให้หลับนะครับ นอนให้สบายพอถึงเวลาอาจจะฟังไลฟ์นี้เสร็จแล้วเนาะสวดมนต์ไหว้พระ ทำ <coughs> ใจให้สบาย อ่าใครที่ปฏิบัติอะไรอยู่แล้วเนาะเออทำพูดง่ายทำให้คุณ เข้าสู่ความสงบให้ได้เพราะหมอจะเล่าให้ฟังเสมอว่าคลื่นของความสงบก่อนนอนสำคัญมาก ใครก็ตามที่สามารถทำใจให้สงบหรือความรู้สึกสงบเนี่ยแล้วพอหลับไปอ่ะช่วงคลื่นนี้มันจะเป็น พลังงานที่ทำให้เราเวลาถ้าเราจะฝันเราจะฝันแม่นและเป็นนิมิต เออ ไพ่วินาศาสตร์ตอนนี้มันบอกว่าคนวันศุกร์ใช่ไหมศุกร์นะในรอบนี้จะได้แนวทางความโชคดีมาจากความฝันครับ confirm ฝันตัวเองนะไม่เอาฝันคนอื่น เอาฝันตัวเองเลยเพราะว่าตัวตนุเป็นปุตตะอยู่ <coughs> ตนุเป็นปุตตะหมายความว่าเรื่องของตัวเองเป็นโชคลาภให้กับตัวเอง ดังนั้นต้องเป็นฝันตัวเอง <coughs> แล้วมันเป็นเรื่องของการใช้ประสบการณ์จากการตีความฝันเองนะครับคุณไม่สามารถเอาความฝันไปถามคนอื่นได้ นึกออกไหมเพราะถ้าถามคนอื่นมันจะเป็นเลขคนอื่น เออดังนั้น ความฝันแบบนี้คุณอาจจะเคยฝันมาแล้วเนาะแล้วก็น่าน่าจะเคยฝันมาแล้วแล้วก็ตอนนั้นไปตีแบบนี้แล้วมันก็ใกล้เคียงหรือมันก็ได้นะครับดังนั้นฝันแบบไหนให้ใช้ความรู้สึกของตัวเองนะครับในการที่จะแปลความหมายหรือการแทนค่าแบบนี้เลยโดยเฉพาะคนที่ฝันเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะครับฝันว่าตัวเองไปท่องเที่ยวฝันว่าตัวเองได้รับอะไรบางอย่างหรือมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตัวเองนะครับอ่ามีการอย่างเช่นบางคนโกนผมมีไหมเออหรือบางทีเลือดออกในความฝัน เออเหตุการณ์แปลกๆแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับตัวเองนำมาเป็นแนวทางของโชคลาภในรอบนี้ได้ครับ confirm โอ้โหแม่งกว่าจะไปได้ จะมีวันศุกร์บางคนถูกเลขอายุครับวินาศาเป็นสุภะ จะมีวันศุกร์บางคนถูกเลขอายุตัวเองครับ อ่าหรือเลขประจำตัวนะครับเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองวันนี้ไปเกิดไปดูดีๆนะครับ อะไรว่าเก็บได้ เก็บหวยได้อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย มันจะอย่างนั้นเลยเหรอ พูดไปก่อนนะ จะมีบางศุกร์บางคนเก็บหวยได้เหรอหรือเก็บเลขได้วะ มันจะเจอเลขตกอ่ะมันจะมันจะอยู่ก็จะเหมือนคล้ายๆจะไปเห็นเลขเองโดยบังเอิญนะเนาะอ่ะอย่างนี้ดีกันนะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าจะได้เป็นภาพรวมจะมีคนวันศุกร์บางคนไปได้เลขโดยบังเอิญโดยที่ไม่คาดฝันอย่างเช่น ไปไหว้พระแล้วไปเหลือบเห็นเขา จกธูปกันจุดธูปกันแล้วเห็นเอ้ยเราชอบพอดีคล้ายๆอย่างนั้นเออเป็นอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องของการได้เลขโดยบังเอิญโดยไม่คาดฝันนะครับถ้าสะดุดความรู้สึกสะดุดใจก็เอาเป็นแนวทางได้ครับแบบนี้เลย หมดไหม <coughs> หมดครับ หมดครับหมดแล้วนะดังนั้นเลขนำโชคคนวันศุกร์จึงเป็นเลขสี่ กับเลขหนึ่งนะครับนำโชคคนวันศุกร์จึงเป็นสี่กับหนึ่งส่วนหน้าไพ่ต้องเป็นใบนี้นะถึงจะเป็นอริก็ตามนะครับหน้าไพ่จะเป็นเลข เลขสี่กับเลขห้า หมอว่าสี่มาแน่ๆเลยวันนี้ รอบนี้หน้าไพ่จะเป็นเลขสี่กับเลขห้านะครับ ดังนั้นคนที่มีแผ่นทอง คนศุกร์นะที่มีแผ่นทองจะหมุนตำแหน่งแรกหมุนสี่ครั้ง นะครับตำแหน่งแรกหมุนสี่ครั้งตำแหน่งที่สองหมุน